จีเก้ากับจาไนต่างกันอย่างไรไขข้อข้องใจได้ในสามนาทีปะไปลุยกันค่ะ สองคำนี้ต่างกันอย่างไรนะคะ อันดับแรกจีเก้าตัวนี้นะคะ เป็นคำกริยาค่ะ เป็น verb เนาะ แปลว่าไม่ใช่ สามารถใช้เดี่ยวๆได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น いいえ違うไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่จังสั้น จังซี่ แบบนี้นะ แล้วก็จีเก้าแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็คือตอบปฏิเสธไปได้เลยนะคะ เป็น verb เนาะ ส่วนเจ้าตัวนี้นะคะจะไนตัวนี้แปลว่าไม่ใช่เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่เหมือนกัน เพียงแต่ว่าเขาจะไม่อยู่โดดๆนะคะ เขาจะต้องมีบางอย่างมาอยู่ด้านหน้า แล้วก็จะบอกว่าไม่ใช่สิ่งข้างหน้านะ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้เป็น x ละกันเนาะ ถ้าเราก็จะพูดว่า x จะไนก็จะแปลว่าไม่ใช่ x ไม่ใช่ x นะคะ ผู้ชายจะไนไม่ใช่ผู้ชาย ผู้หญิงจะไนไม่ใช่ผู้หญิง ภาษาญี่ปุ่นจะไนไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่น ส้มตำจะไนไม่ใช่ส้มตำแบบนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นรูปปฏิเสธของน้องเดสอุ้ยเดสเขียนยังไงเขียนผิด น้องเดสนะคะนะเป็นรูปปฏิเสธของเดสเป็นจะไนแล้วก็เป็นรูปที่ไม่สุภาพนะคะ นี่คือความแตกต่างของจีเก้ากับจะไนนั่นเองจ้า ไวยากรณ์ง่ายๆในสามนาทีนะคะ ภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟแล้วเจอกันเด้อไปแล้ว